สวัสดีครับ วันนี้ขอแนะนำสลากออมทรัพย์ฝั่งธกสนะครับ ใครที่ แฟนสลากออมทรัพย์นะครับ ลองดูเปรียบเทียบดูนะครับ เพราะว่าส่วนของตัวธกสนะตอนหลังไม่แน่ใจนะธกสเนี่ย ออกสลากราคาต่อหน่วยค่อนข้างสูงนะครับ รอบนี้ออกมาที่ราคา สองพัน บาทต่อหน่วยนะครับ แต่ว่าลุ้นรางวัลที่หนึ่ง สี่สิบ ล้านบาทนะครับ ชื่อว่าขุนแผนมรกตนะครับ ดีไม่ดีนะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ใครคิดเห็นยังไงก็แลกเปลี่ยนได้นะครับ คราวนี้ไม่แน่ใจว่าเงินที่เอามาใช้นะครับ เป็นเงินเหลือเงินแบ่งเสี่ยงโชค หรือว่าแบ่งลงทุนนะครับ ลองพิจารณาเพราะว่า เงินแน่นอนนะครับ เราใช้เพื่ออะไรบ้างครับ ซื้อหวยใต้ดินหวยสามตัวนะครับ หรือว่าหวยหกตัวที่ผ่าน แอปพลิเคชันใช่ป่ะนะเป๋าตังค์นั้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะได้คืนมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ แปดสิบ บาทก็ได้คืน แปด บาทนะครับ คุ้มไม่คุ้มก็ว่ากันไปในกลุ่มของตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ช่วยชาติช่วยการศึกษาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ หวยเกษียณก็ยังไม่ฟันธงนะครับ ฝากธนาคารฝากออมทรัพย์ฝากประจำนะเป็นกันหรือเปล่า หรือว่าซื้อหุ้นสหกรณ์นะครับ ทั้งที่ถูกต้องไม่ถูกต้องลองดูแล้วกันนะครับ เอ่อ ทุกอย่างเป็นความเสี่ยงทั้งหมดนะครับ หรือว่าจะไปลงทุนหุ้นกู้หุ้นไทย หุ้นต่างประเทศซื้อทองนะครับ ทองก็แตะ หกหมื่น กันหรือยังนะครับ รวยกันบ้างหรือเปล่าขนาดไหนนะครับ เข้าไปซื้อทันไม่ทันอะไรประมาณไหนนะครับ ส่วนของตัว สลากออมทรัพย์เองนะครับ มีส่วนของตัวธกสนะครับ วันนี้มาแนะนำธกสเพราะว่าเขาจะเปิดจำหน่ายในวันที่ สิบเจ็ด ตุลา สองห้าหกแปด นะครับ แล้วตอนนี้ที่จำหน่ายอยู่ก็มีส่วนของตัวสลากออมสินนะครับ ธอสก็มีเหมือนกันนะ แต่ว่าธอสรู้สึกจะเป็น เอ่อ ราคาต่อหน่วยแพงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีส่วนของตัว สาม ปีนะครับ ค่อนข้างยาวนิดนึง หรือใครจะเอาไปลงทุนธุรกิจนะครับ ช่วงนี้ก็ความเสี่ยงเยอะพอสมควรนะครับ ทุกคนก็อยากจะขายของนะ แต่ผู้ซื้อมีบ้างไม่มีบ้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แต่ว่าถ้าใครเลือกที่จะ ฝากสลากออมทรัพย์กับธกสนะครับ ย้ำอีกครั้งว่าเขาเริ่มขายวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลา ใครที่มีแอปพลิเคชันของ ธกสอยู่แล้วนะครับ เคยฝากอยู่แล้วก็รอกดอย่างเดียวนะครับ ในอดีตนะครับ ครั้งก่อนต้องแย่งชิงกันเยอะนะ ตอนหลังเนื่องจากอย่างที่บอกนะครับ ส่วนของตัว หน่วยราคาค่อนข้างสูงนะครับ เพราะฉะนั้นธกสก็อาจจะขายล่าช้านิดหนึ่ง ไม่ต้องแย่งกัน ครั้งก่อนแย่งกัน สามสิบ นาทีก็หมดแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่านะเป็นแบบ สอง ปีนะครับ โดย เอ่อ ดอกเบี้ยหน่วยละ สิบเก้า บาทนะ เมื่อครบ สอง ปี หรืออัตราดอกเบี้ยประมาณ จุดสี่เจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ แล้วก็ลุ้นรางวัลที่หนึ่ง สี่สิบ ล้านบาทนะครับ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ส่วนของดอกเบี้ยนะเมื่อเราเปรียบเทียบกับส่วนของตัวธกสย้ำอีกครั้งนึงครับว่าส่วนของนี้เราหน่วยละ สองพัน บาทในขณะที่ส่วนของออมสินหน่วยละ หนึ่งร้อย บาทนะครับเริ่มมีทั้ง หนึ่ง ปีและ สอง ปี แต่ว่าถ้า หนึ่ง ปีเนี่ยดอกเบี้ยจะค่อนข้างต่ำชนิดหนึ่งนะครับจุดสองนะครับสองปีก็จุดสามสองห้าเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยของออมสิน สอง ปีนะครับน้อยกว่าส่วนของธกสนะครับอันนี้ให้พิจารณานะครับเดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของตัวใครฝากได้บ้างนะฝากให้ลูกให้หลานที่อายุมากกว่า เจ็ด ปีบริบูรณ์นะครับเป็นของฝันฝันถุงอะไรก็แล้วแต่ลองไปพิจารณาดูนะครับคราวนี้ผมเปรียบเทียบในส่วนของตัวสลากนะครับเอาเฉพาะ สอง ปีอย่างเดียวย้ำอีกครั้งว่าออมสินมี หนึ่ง ปีด้วยนะครับลองไปเปรียบเทียบดู รางวัลที่หนึ่งนะครับเสี่ยงหมวดก็คือนะมี A B C กขอะไรอยู่ข้างหน้านี่แหละนะครับหนึ่งรางวัล นะครับส่วนของตัว เอ่อธกสได้ สี่สิบ ล้านนะครับส่วนของออมสินได้ สามสิบ ล้านอย่าลืมนะครับว่าธกสอันนี้หน่วยละ สองพัน บาทนะครับอันนี้หน่วยละ หนึ่งร้อย บาทลองไปพิจารณาดูอีกทีนะครับแล้วก็ต่างหมวดนะครับเลขเอ่อหกตัวเจ็ดตัวรู้สึกจะเจ็ดตัวนะครับถ้าถูกมานะครับอันนี้มีสี่รางวัลก็รางวัลละหนึ่งล้านบาทนะครับโดยรางวัลที่สอง นะครับมีสิบห้ารางวัลนะครับก็ ห้าหมื่น ตามด้วยรางวัลที่สาม สามหมื่น หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับมีรางวัลเลขท้ายสี่ตัว นะครับหมุนหนึ่งครั้งห้าร้อยบาทแล้วก็ เลขท้ายสามตัวสองครั้งสองร้อยบาทนะครับในขณะที่ส่วนของตัวถ้ามองดูแล้วนะออมสินรางวัลต่อหน่วยค่อนข้างจะต่ำนะครับเห็นมี หนึ่งหมื่น มี ห้าพัน มี หนึ่งพัน ใช่ป่ะนะครับแต่รางวัลที่ สี่นะครับเขาให้หมุนหนึ่งครั้งที่หกร้อยบาทเพราะฉะนั้นรางวัลที่สี่ของหกร้อยบาทมากกว่าส่วนของธกสหนึ่งร้อยบาทแต่เขาไม่มีส่วนของรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีรางวัลเลขท้ายสามตัวโอกาสที่จะถูกขั้นต่ำก็ ก็น้อยกว่าส่วนของธกสแต่อย่าลืมว่าหน่วยเขาซื้อหนึ่งร้อยบาทนะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบดูในสไลด์ถัดไปนะครับ สิ่งสำคัญเวลาซื้อสลากหลายคนถามมานะครับเยอะพอสมควรว่าฝากขั้นต่ำกี่บาทนะครับถึงถูกรางวัลทุกเดือนนะครับอันนี้เราไม่ได้ โชคช่วยอะไรก็แล้วแต่นะหมายถึงว่าซื้อครบนะครับธกสเนี่ย ขั้นต่ำสองล้านบาท นะครับสองล้านบาทก็คือนะครับเนื่องจากสองล้านบาทเพราะว่า หน่วยละ สองพัน ใช่ป่ะนะสามตัวก็คือ เอ่อ อะไรนะหนึ่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหน่วยใช่ป่ะสามตัวนะหนึ่งหมื่นหน่วยไปหนึ่งหมื่นคูณสองพันก็เป็นสองล้านบาทนะสองล้านบาทถูกขั้นต่ำ นะครับก็คือหมุนสองครั้งครั้งละสองร้อยก็เป็นได้สี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ แล้วก็ ออมสิน นะครับรางวัลขั้นต่ำใช่ป่ะออมสินมีหนึ่งร้อยบาทแต่ว่ามันหมุนสี่ครั้งอันนี้ก็ต้องเป็น เป็นเอ่อแสนหรือเปล่านะครับแล้วก็คูณกับส่วนของตัวหนึ่งร้อยก็เป็นซื้อหนึ่งล้านบาทนะครับหนึ่งล้านบาทแล้วก็เนื่องจากซื้อหนึ่งล้านบาทใช่ป่ะ นะครับ เอ่อก็ถูกมา ขั้นต่ำหนึ่งล้านบาทก็ ถูกอยู่ที่ หกร้อยบาทนะเพราะขั้นต่ำนะครับแต่เราถ้าเราเปรียบเทียบว่าเรามีสองล้านบาทฝากขั้นต่ำเหมือนกันนะมันก็เป็นสองเท่าไปก็เป็น หนึ่งพันสองร้อย นะนี่ค่อนข้างจะต่างกันนิดนึงนะครับถูกต้องไม่ถูกต้องคิดยังไงนะครับก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับใครที่มาสาย ส่วนของตัวสลากออมทรัพย์แต่ต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้นะครับเงินรางวัลมีน้อยโอกาสถูกยากนะครับต้องยอมรับความจริงนะเพราะฉะนั้นลองดูแล้วกันว่ามีช่องทางอื่นที่เป็นทางเลือกในการที่จะ เก็บเงิน สำหรับเก็บเงินนะครับเราก็ต้องมีหน้าที่ในการเก็บเงินนะครับอย่ามัวแต่นะครับใช้เงินจนเพลินใช้เงินจนกวนตัวนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับคลิปนี้ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์ให้เพื่อน ที่ สนใจให้ทราบด้วยนะครับหรือว่าใครที่จะแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก็สามารถพิมพ์เข้ามาใต้ YouTube ได้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ